สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เปิดเครื่องเลยมีแต่เสียงเป็นอย่างนี้ อะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่ามาหาเห็ดกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มากับสาวเล็กกับไอ้นี่เนาะ อ่ะ แยกกันย่างละ ไอ้นี่กับอันสาวเล็กย่างไปทางพุ้น อ่ะ เข้าป่ามาแล้ว เฮาก็มาพ้อแล้ว แต่ว่าเสียดายแฮง
มันบานเบิดแล้วพี่น้อง
บานแล้วเฒ่า ต้องขออภัยพี่น้องนำ โอ้ย มัน เฮาย่างเข้ามาแล้วบ่ได้อันนี้ เป็นลักษณะประมาณว่า เก็บเอาเลยเด้นี่อ้าย ทางนี้มันหักแล้ว
อุ้ย ดอกใหญ่เด้
อุ้ย เอา อ้ายเอา
ดอกใหญ่ดอกงาม
บ่แม่น บ่แม่นดอกอ้าย อ้ายมีดอกตูมนำ
อุ้ย ดอกตูมก็มี
แต่ว่ามันเป็นลักษณะ
ถูกแมงกินคอหักเบิด
แม่น แม่นอ้าย เอาอ้ายเอา เดี๋ยวอ้ายเอาหม่องนี้ก่อน น้องยังค่อยสิไปได้นี่ นี่อ้ายนี่ แมงกือนะ แมงกือ เออ
อื้อหือ หักไหม สับบ่ลง
เดี๋ยวเราเก็บเอง ตึ๊บ อุ้ย อ้าย อ้ายตัด
โอ้ มันหักใหม่เลย มันสับบ่ลง
บ่เป็นหยัง นี่เด้ เป็นหยังนี่ โอ้ คอหักหมด บ่เป็นหยังเนาะ ให้เบิ่งทางอ้ายพุ้น เอาได้บ่อ้ายทางนั้น เอา ดึงขึ้นเลยก็ได้มั้ง คิดว่า เออ เพราะว่าเดี๋ยวยังค่อยเคลียร์เบิ่งดอกตูมมันเบิ่งก่อน เก็บเลยอ้าย นี่หม่องนี้ติ ขึ้นเด้อ นำอ้ายขึ้นเด้อ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นลักษณะเห็ด คอมันอันนี้เนาะอ้ายเนาะ
เบิ่งอยู่ล่ะ แมงกินเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งนำอ้ายกัน
เบิ่งก็แม่นอยู่
ก็บอกแล้วไง กองอยู่นั่น อ้ายเปิดเบิ่งนั่น เปิด เห็นบ่ แมงกือ
โอ้ย เห็ดแกง
มีแต่เห็ดแกง <laughs> มีแต่เห็ดแกงว่ะอ้าย อะ เห็ดแกงก็ดีตัวอ้ายเอ้ย เนาะ ดีกว่าเฮาบ่พ้อแหม
โอ้ นี่ ดอกตูมก็มี
เอา หาเบิ่ง
ก็ว่า หัวหักเบิด
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวน้องไปเปิดทางนั้นเบิ่งก่อนเด้อ
เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง
เห็ดจนว่าสิเฒ่าหมดเนาะอ้ายเนาะ
เห็ดอยากเกิด
เออ ดินมันแห้งแฮงค่ะพี่น้อง โอ้ย
แต่ฝนบ่ตก
เห็นบ่คะ อยู่คนละฝั่ง นี่ดอกหนึ่งเด้ออ้าย นี่ เออ เบิ่งติล่ะ นำหมู่นี่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด เห็ดก็อยากเกิดเพราะอยาก เออ เนี่ย แต่ว่ามันเอาไปบ่ได้ มันเหี่ยวหมดแล้วนี่ นี่ เฒ่าหมด หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
อ่ะ นี่ดอกบานดอกหนึ่งจ้ะ เอ๊ะ ระวังไว้
เออ
โอ้ย นั่น เกือบแล้ว เออ
เกือบไป
เรียงกันงามๆ เลย
โอ้ สามดอกเรียงกัน
เอาไว้ก่อนเนาะอ้าย เออ พุ้นอ้าย เอื้อมมาไว้พุ้น อ้ายเบิ่งทางพุ้นนำเด้อ มันเหมือนใบตอง มันคือจั่งนูนๆ
นี่ สี่ดอกนี่ก่อน
เออ ฮะ นี่ดอกนี่เกือบแม่นเหยียบ
เตะไปแล้ว เตะล้มแล้ว นี่งาม
ๆ ดอกหนึ่งจ้า กำลังงามๆ อีกแล้ว นี่ ยังนี่ เห็ดดังแห โอ้ย ดอกหนึ่งอย่างใหญ่เลย ไข่จ้า หนึ่งดอก สวยๆ อีกดอกหนึ่งจ้า ซ่อนอยู่ในใบตอง โอ้ย ขาใหญ่ๆ เลย ต้นน้อยๆ จ้า อ้าย เปิดเบิ่ง
ไข่
โอ้ อยู่ใต้ใบตองคัก
จนสิเฒ่า
เห็ดผึ้ง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ้งกระเบ้าหน่อยเนาะ
แม่น
อันนี้ สีน้ำตาล ฮะ ผึ้งหวานดอกหนึ่งอยู่ในเหง้าต้นไม้ <laughs> ฮากอยู่ล่างไว้
แม่น
เออ ค่อยๆ เอาขึ้น เอ้ย ดอกใหญ่ขนาด
โอ้ย
ใหญ่แฮะ พ้อเห็ดมันจั่งซี้เนาะอ้ายเนาะ เห็ดอยากเกิด แต่ว่าดินมันแห้ง
เห็ดอยากเกิดแฮง
เอาไปเอา ดอกสั้นๆ ไปเอาข้างหน้า มีอีกบ่
นี่ค่ะ เคลียร์หาอีกครับ
พุ้น พุ้น ห้องพุ้น สามดอกบานค่ะ ย่างเข้าไปเลย เราสัญญาณเหยียบ แล้วอ่ะ บ่มี
อือฮึ
พอแค่นี้ค่ะมื้อนี้ เอ้ย เขาไข่โพนแม่อ้าย อ่ะ อ้ายมีมีดนำข่อย หรือว่าใส่มือแล้วก็ได้วะ
ใส่มีดดีกว่า
เอา มันดอกบานแฮง พี้อีกดอกหนึ่งอ้าย ใหญ่ๆ เลย ดอกเฒ่าๆ ไฟออกจากดอกเห็ดแน่ แนมบ่ค่อยเห็นนำ เออ นี่ พุ้นหม่องมันมี น่าสิมีดอกตูมอยู่หม่องหั้น เปิดเบิ่ง ค่อยๆ
เน่าแล้ว
บ่ ดอกข้างเทิงหั่นเน่าบ่
ใส่ล่ะ
อยู่ถัดกันขึ้นไปกะเทิงอะเตี่ย กะเทิงก็คือเทิง โอ้ เน่าคือกันเว้ย ดอกนี่ ได้บ่ อ่ะ นี่ สามดอก โอ้ พ่อกับพ่อเฒ่า ค่ะ พี่น้อง ก็มาสรุปผลงานเนาะค่ะเนาะ ได้แต่เห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกบาน ข้างล่างก็สิเป็นเขาไข่เด้อค่ะ เห็ดปวกสิปกอยู่ข้างเทิงเนาะ ได้มา โอ้ย แกงใหญ่เติบอยู่ดอกนี่ เอากะต่าไปใหญ่โพด เขาตื่น อีกอย่าง คนอยู่ป่าแปดแตนเลย โอ้ย บ่ฮู้จักสิย่างแนวใดเนาะค่ะเนาะ เอา ก็มาสรุปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าก็ได้เห็ดเผิ้งเขามาแบบงามเลย ใส่ให้เบิ่งเด้อ เห็ดเผิ้งเขาก็งามๆ เลย หลายดอกอยู่ค่ะ เอา ช่วงสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คือ <laughs> เวลาเว้าเดี๋ยวมันเป็นจั่งใดดอก มาพิกัดป่าทางคำเขื่อนแก้วเนาะค่ะเนาะ แถวกู่จาน เป็นคลิปประจำวันที่ มาไต่ในค่ำคืนตอนแลงของวันที่ 15 ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ